ตลาดกลางคืนอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> ตลาดกลางคืนมื้อนี้มามาบ่กลางคืนมาเป็นกลางเว็นจักหน่อยหนึ่ง โอ้ สินขายจังใดนี่ แสนเท่าใด โอ้ แสนห้าแสนห้าสินซ้ำเหนือเด้นี่เนาะ เพราะว่าสินซ้ำเหนือเด้นี่ เออสิ่งขวางก็ซ้ำเหนือตัวนี้ในซ้ำเหนือนี่ สินเสี่ยงขวางกับสินซ้ำเหนือแสนห้าแสนห้าประมาณหก ประมาณหกร้อยบาทเนาะ เป็นเงินไทย ผ้าฝ้าย แสนห้า แสนสาม ลายตัวนั้นงามดิ
อืมดอก
ไป สิหากินตำบักหุ่งอีกก่อนมาเนี่ย ยายมาทางพี่ยายมาเบิ่งทางพี่ก่อน
ตำมะฮุ่งกินกินข้าวผัด
บ่เอาดอก
ต้องกินข้าวเหนียว
อืมก็บ่แซ่บบ่แซ่บมันบ่เข้ากัน
โอ้อยู่บ้านไม่กินข้าวผัดส้มตำ กินคนเดียวด้วยไม่กิน
ยายนี่ยายมาเบิ่งหมูหมูนี่เป็นตากินบ่ยาย
เราคุ้ม
เดี๋ยวย่างเบิ่งจะเข้ากัน
พอมันแห้งๆ เราจะมีแห้งๆกรอบๆเอา เสีย นู่นน่ะเจ้าเก่า
ฮะ
เจ้าเก่าจะได้เดี๋ยวจะเอาเจ้านี่ เจ้านี่ก็น่ากิน
เออ หมูมันสิ้นใหญ่โพดนะ
อืม
หมูนี่สิ้นเท่าไหร่
เป็นบอกว่าเอาเป็นชีส
เออ
ขาย เอาไปขาย
นี่ออกมาใหม่ๆอยู่
เลียดพุดพุด
ตัวนี้ก็เป็ดปะ
เลียดเลียด
ตัวนี้นี่ทั้งลาลุมนี่เด้
อืม
เครื่องตัว โอ้เอาตัวเครื่องตัวนี่บ่ใหญ่
อืม
มันตัว เอาอุ่นให้ได้อีกบ่นี่ตัวละเครื่องนี่เออตัวร้อนไหม
เอานี่
สิ้น
ขีดนึง ลองชิมดูเป็นบอก
เออ สิ้นหมู โอ้เออเออตัวมันกิน
เอาขีดนึงก็พอบอก เออมัน
มันกินหลายแล้วมัน
กินหลายเดี๋ยวอ้วน
มันอ้วนนะ
สิบพัน
สิบพันเออเออเอาซ้ำนั่นกับพ่อ
มัน หลายนี่ก็ได้
สิบพัน
บ้านเรา
เออ
เอาละกำลังนี้
กำลังดีกำลังดีซ้ำนั่น กินนี่นะเด้อ กินนี่ ใส่ละ อันเอาตำหมากหุ่งให้แหน่
ไม่เผ็ดบ่
เออเผ็ดน้อยนึงก็ได้
กินอยู่นี่ใช่ถง
เอออย่าอย่าหวานเด้อบ่เอาหวานเด้อ
เผ็ดหวานเนาะ
เออบ่หวาน เอานัวนัว บ่หวานบ่เข้มหลาย
เจ้า
เออ ตำหมากหุ่ง ใช่ เอาใส่ ได้ตัวนี้พี่พี่ใหญ่เอาตัวพี่ดีกว่า มัน จังสะอาดเนี่ย
เอาบ่เอานะเอาคนเดียวเด้อ เดี๋ยวอย่าเอาโฟกัส
มา ของเจ้ามีตำหมักแตงนำวะ
นั่นแหละ แต่มักแตง
เอาแค่นั้นล่ะ
ใช่จัง
มันน่ะเตานั้น น่ะ
อ๋อเออมีข้าวผัดด้วย
เออเอาอันเอาเอาตำหมักหุ่งหรอเอากระตำหมักแตงอันหนึงเด้อ
เจ้าตะมูจานหนึงว่าแต่จานหนึง
เออแต่ว่าบ่หวานเด้
เจ้าไม่ใส่เลยอ่ะน้ำตาล
น้อยๆอย่าใส่หลาย
เอาข้าวผัด
เอาเท่าไหร่
ข้าวผัดนี่ขายเท่าไหร่
จานน้อยห้าพันจานใหญ่สิบพัน
เออเอาห้าพันพอ
เอาสิบพัน
สอง เออใส่จาน ไม่ใช่นี่กินบ่หลายดอก
แปดอัน
เอาห้าพัน
กลัวแบบเฮีย ทำกันเลยเนาะ เพื่อให้
อยู่ตั้งเหนือเขาก็ข้าวผัดส้มตำตั้งนั้น
เฮ้ยบ่กินกับข้าวหนึ่งบ่เข้ากันดอก
โอ้ยดีเลย ยังเคยกิน
ได้น้ำเจียวเลย
ไป
เผ็ดเขาเผ็ดห้าหน่วยเนาะ
เออ
แต่บ่เผ็ดหวานเนาะ
เออบ่หวาน
เผ็ดอะเจียว
หวาน
ธรรมดา ยังบ่เผ็ด
บ่หวานบ่หวาน นัวๆเด้อเออนัวๆแต่บ่หวาน <laughs> ใส่น้ำตาลจักหน่อยๆบ่ต้องใส่หลาย ถ้าเป็ดถ้าเป็ดก่อนเป็ดบ่ทันสุก ให้มันร้อนๆ เป็ดตัวละเป็ดตัวละสามสิบพันประมาณร้อยสิบบาทนะตัวละร้อยสิบบาท เป็ดปิ้ง เอาเครื่องโตพอ ตลาดมืดหลวงน้ำทา ฮะ เออเอาเอามีข้าวเหนียวอยู่บ่
มี
เอาข้าวเหนียวหาพัน
เจ้านั่งทานเลยเนาะเดี๋ยวส่งให้
เออ ให้มันร้อนๆจักหน่อย หมูเท่าไหร่หมูสิบพัน อ่าสี่สิบบาทหมูนี่ หมูสี่สิบบาทข้าวผัดยี่สิบบาท ไว้
ตำนา ลองชิมดู
มากินตำหมักฮุงอยู่ตลาดหลวงน้ำทาอีกแล้ว
ที่เก่า
อันนี้ตำหมักฮุงเนาะตำหมักฮุงนี่เท่าไหร่วะ ตำหมักหุ่งสิบพันสี่สิบบาท อ่าปิ้งเป็ดเครื่องโต สิบห้าพันประมาณหกสิบบาท หมู หมูปิ้งเนาะหมูปิ้งหมูปิ้ง
หมูย่าง
หมูย่างอ่าสิบพันสี่สิบบาท
ข้าวผัด
ข้าวผัดมีจินห้าพันเศร้าบาท ข้าวเหนียวห้าพันกับเศร้าบาทคือกันข้อยกินข้าวเหนียวมีจินกินข้าวเจ้า เพราะเพิ่นย้านอ้วน กินเลยยายกินเลย ลงมือเลย ตำแตงมาที่หลัง
อันนี้ ผักหุ่ง ชิมก่อน แซ่บ อืมแซ่บ
แซ่บกว่ามื้อนั้นบ่
แซ่บ
แซ่บกว่ามื้อนั้น
แซ่บหลาย แซ่บกว่า
บ่หวานว่ะบ่หวาน
อืมบ่หวานกำลังดีเหมือนแตง
เออกำลัง เออ
เหมือนตำแตง
อืม หมานี่ หมานี่มันต้องได้รับเศษตลอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้กินก่อนเด้อหมาเด้อ ให้กินก่อน ค่อยว่าแซ่บเลย ดูทรงแล้วน่าจะแซ่บอยู่
อืม
โทษนะอันอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ก็สิมาถ่าเศษแล้ว รอเศษจังหน่อยกัน
มันมาแต่ที่เราเนี่ย เจ้าอื่นมันทำไมไม่ไป
มันบ่ทันมีเจ้าอื่น
ก็คนดังตั้งเยอะ
เจ้านี่นั่งถ่าแล้ว นั่งถ่าเศษแล้ว เมื่อนั้นได้กินไก่ได้กินเป็ดบักหลายๆกินบ่เบิดน่ะซื้อมาตัวหนึ่ง
มองหน้า
หมาได้กินเป็ดน่ะ เออตลาด มืดluangnamthaเนาะ ตลาดมืดluangnamtha
สาธิต เจ้านั่นตำแตงส้มตำอร่อยถ่ายไปทั้งปุ่น
ฮะ อ่า
บอกเขาว่า ตำแตงอร่อย
อันนั้นอันนั้นอันนั้นตำตำเจ้านี่แซ่บเนาะ
ถ่ายรูปไปเลย
ตำ ตำหมักแตงตำหมักสั่งเจ้านี่มา
ตำมะกุ้ง
อันนี้รอตำแตงอยู่กำลังตำแตง
เจ้านี่เป็ดเป็ดกับหมูกรอบถ่ายเขาจะได้จำมากิน
ก็สิกินก่อนบัดนี้ เนาะ สิกินก่อนบัดนี้
เขา เจ้าเนี่ยน่ะ
แซ่บเนาะ
อืม
หมูกรอบนี่แซ่บเด้ หมูกรอบนี่นะ
เป็ดก็หมูกรอบอร่อย เจ้านั่นน่ะขาย คนมากินเยอะบุเขาไม่เที่ยวแล้วเขา มากิน
อ้าวตำแตงมาแล้วอืม อืม ร้านนี้ตำนัวอยู่
อืมตำตำ
ใส่หมักถั่วหลายผมด้วย ย้ายหมักถั่วไปใส่หมูไว้
ตำแตง
เอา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 หัวปีเออหัวปีไว้พุ่นเออ
เอานี่ถ่ายอ่ะ จะได้ถ่ายชัด
อันนี้ตำแตง
ตำ
ตำแตงนัวคือกัน โอ้ตำหุงนัวคักเลย
ชิมก่อน
กินดูเป็นไงอ่ะเอาลองดู
กินด้วยกันเจ้า
ลองมือเป็นไง
อืมแซ่บ
เออผ่านผ่านผ่าน มื้อแรกกินมันหวานเนาะบ่ได้บอกเขาเจ้า เขาเจ้าใส่น้ำตาลหลายมันหวาน มื้อนี้บ่ให้ใส่น้ำตาลเลย มื้อนี้หมูกรอบก็แซ่บนะจ๊ะเนาะ
อืมหมูกรอบ
อืมหมูกรอบกับอัน
เจ้านั่น
กับตำบักหุ่งอะนะ
เจ้า
อืม ตำหมักแตง นัวขนาดเลยว่ะ
อืม
มันนัวปลาแดก นัวน้ำปูแล้วก็นัวกะปิเนาะ สามอย่าง
อันนี้นัวน้ำปูใส่น้ำปูหลาย
ตัวนี้ก็น้ำปูคือกัน
เออใส่น้อย อันนี้หนัว มันจะกินหอมหอม
อันนี้ก็แซ่บ ตัวนี้ก็แซ่บ มันมันกำลังพอดี มันกรอบเนาะหมูกรอบก็กรอบ ตำหุ่งนี่เบิดแต่แท้มื้อนี้ ตำแตงก็น่าสิเบิด อืม เอาถ่ายแค่นี้ล่ะสิกินก่อนบัดนี้สิลงมือกินอย่างรวดเร็วแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บนัว ผู้ใดสิได้กินเนาะสูเนาะ คนนั่งถ่าก็ท่าถ่า เอา เอา อืม มันก็กินหลายแล้วต้นน่ะ อืม มื้อนั่นน่ะนะบักน้อยๆน่ะได้กินเป็ดบักหลายๆเลยนะกินเป็ดไม่หมดนะ มื้อนี้สู้ก็สิได้กินอยู่ ฝรั่งนั่งกินโซยสวยๆอยู่ หมอนี่กินมีมารยาท ฝรั่งนี่ อ้ำ นี่จินไปเอาอัน ปอเปียะมากิน บ่ทันเบิดอยู่ อหย่างยาย
ห้าพัน
มึงไปเอากินคนเดียวเลยเจ้า
บุกินตามใจโอ้ของล้ำ อันนี้มีสิ้น
คืออหย่างปอเปียะ
บ่ใจ แหนมนะเขาว่าแหนมแหนมจืนเออน่ากินนะแหนมจืน
ใส่มาใกล้ๆดูมาใกล้ๆดู
มีสิ้นมีผักค่ะ
ฮะ เอาลองซิมเบิ่ง
เออ
ซิมดูซิมให้เบิ่งเบิ่ง
ใครจะเหมือนเปี๊ยะนะเหมือนเปี๊ยะทอดอะเนาะชิมดูก่อน เอาได้ดีเอานี่อ่ะ
เออซิมสองอันนั่นแหละตัวทอดกับตัวอันตัวตัวสด อ่า
อันนี้แหนมแหนมสด
เออ
สดชิมก่อน เอา อืม อันนี้มีผัก
เป็นยังไง
มีผักมีจิ้น
เอาตัวทอดมั้ง ตัวนี้ตัวทอด
มีเหาะ
จานเท่าไรนั่นเท่าไรนั่น
ตะกี้แบบเถอะห้าพันห้าพัน
บ่หูแล้ว
เดี๋ยวถามใหม่ห้าพัน
เออยี่สิบบาท
อันนี้ทอด
เออปอเปี๊ยะทอด
อืม อืม อร่อยทั้งสองอย่าง
แซ่บ
อืม ลำเหมือนกัน แซ่บเหมือนกัน
โอ้เป็ด เป็ดกับหมูก็ตำหงมาท่านเบิดอยู่เดี๋ยวเอาต่อกัน
แซ่บดิ
ฝรั่งเริ่มมาหลายแล้วมั้งฝรั่งก็หลายอยู่เนาะ ฝรั่งมานั่งกินเบียร์เนาะ ส่วนหนึ่งสองสามสี่ห้า โต๊ะฝรั่ง หมอนี่กินมีมารยาทเว้ย กินมีมารยาทหมอนี่ ซุ่มพุ่นกินเบียร์ ไม่ใช่นี่ก็กำลังซอยตำหงอยู่ไม่ใช่นี่ กำลังจิ้ม อ่า อืม ผลงานนี่แปลนออดหลอดแล้ว ตำหงสิบพันสิบพันเป็นเศร้าพัน เศร้าพันบวกเป็ดสิบห้าพัน สามสิบห้าหมูอีกสิบสามสิบห้าสี่สิบห้าสี่สิบห้าอันนี้ห้าพันห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบห้าข้าวผัด ข้าวผัด ห้าพันเป็นหกสิบพัน ทั้งหมดหกสิบพันหกสี่ยี่สิบสี่ประมาณสองร้อยสองร้อยยี่สิบบาท สองร้อยยี่สิบบาททั้งหมด
ถูกนะมันเยอะแยะ
สองร้อยยี่สิบบาท
ข้าวเหนียว
เงินไทยมันแข็งมันจะอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบเนาะหกสิบพัน
อืม
ทั้งหมดนี่ประมาณ สองร้อยยี่สิบบาท อิ่มนี้ ยายสดเลยยายเอาช้อนนั่นช้อนนั่น
รู้เลยจะสดอยู่แล้วนะ
เอาสดสดสดเออสดรสเออ
อ่าเดี๋ยวหยิบ เหมาะ อืม
เออ
อร่อยเหมาะ
เหมาะกับเหมาะ <laughs> อืม
แซ่บ อืม แซ่บ
นัวบ่
นัวก็นัวแซ่บก็แซ่บเหมาะก็เหมาะลำก็ลำ
เออล่ำทั้งนัวทั้งแซ่บ
อืม
โอ้หลายอย่างทั้งล่ำทั้งนัวทั้งแซ่บ ทั้งอร่อยฮะ <laughs> อยู่นำกันเบิด ที่ตลาดกลางคืนหลวงน้ำทาเนาะ มื้อนี้มากินตำบักหุ่งอีกแล้ว กินมื้อสุดท้ายแล้วก็สิไปเมืองขวาแขวงพงศาลีมื้ออื่นเช้า มื้อนี้นอนหลวงน้ำทาอีกคืนหนึ่ง เอาเอาไว้เท่านี้ก่อน ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ